นพวารพระนางมารีพรหมจารีแห่งภูเขาคาเมล บทภาวนาสำหรับทุกวัน ข้าแต่พรหมจารีผู้บริสุทธิ์อย่างยิ่งและราชินีแห่งคาเมล พระแม่เป็นความหวังของผู้ทุกข์ร้อน และเป็นความบรรเทาใจของผู้โศกเศร้า โปรดอย่ามองดูบาปของลูก เพียงแต่ระลึกถึงเท่านั้นว่า ลูกเป็นวิญญาณที่น่าสงสาร ซึ่งพระบุตรของพระแม่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ และดวงใจของลูกได้ถูกประทับตราจากสายจำพวกศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่แล้ว โปรดฟังคำวอนขอของลูกด้วย เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เพื่อเทิดเกียรติพระแม่ และเพื่อความรอดพ้นของวิญญาณของลูกแล้ว ขอพระแม่ประทานให้ตามที่ลูกวอนขอในนพวารนี้ด้วยเทอญ อามีน
บทภาวนาของวันที่ 5 ข้าแต่พระราชินีและความสวยสดงดงามแห่งคาเมล สายพระเนตรของพระแม่เปี่ยมด้วยความรัก ความหวังและความอ่อนหวาน ดังเช่นแสงอาทิตย์ให้สีสันแก่ดอกไม้ฉันใด สายพระเนตรของพระแม่ก็ประทานพละกำลัง และความสวยงามแก่วิญญาณเช่นเดียวกัน ขอให้ลูกได้อยู่เฉพาะพระพักตร์พระแม่เสมอไป และโปรดทอดพระเนตรอันเมตตามายังลูกด้วยเทอญ อาเมน สวดบทวันทามารี 3 จบ
วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
บทเราวิงวอน พระแม่ผู้เป็นดอกไม้แห่งคาเมล ช่วยวิงวอนเทอญ พระมารดาพรหมจารีเสมอ ช่วยวิงวอนเทอญ ไร่องุ่นผลิดอกสะพรั่ง ช่วยวิงวอนเทอญ ความงดงามแห่งสวรรค์ ช่วยวิงวอนเทอญ พระมารดาพระเจ้า ช่วยวิงวอนเทอญ ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระแม่ ช่วยวิงวอนเทอญ พระมารดาแห่งจอมราชัน ช่วยวิงวอนเทอญ โปรดประทานพระคุณแก่บุตรธิดาแห่งคาเมลเสมอ ช่วยวิงวอนเทอญ ดาราสมุทร ช่วยวิงวอนเทอญ